เรียนดีวิชาเด่นเน้นคุณธรรม ขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะปรบมือ
สวยมาก ป้าป้ายังไง ถามพี่พกถามพี่พก
หนุนแล้วก็เนรมิตทุกอย่างให้มันแบบ ออกมาได้ตามที่แมทอยากได้แบบ100%มากเลยค่ะ ก็ ส่วนแมทก็ <laughs> เหมือนแมทก็จะ มี กู๊ดวิวอะไรให้เฟรมอยู่ตลอดเวลาเรื่อยๆเสมออยู่แล้ว <laughs> หรือว่าบ่นนั่นเอง ก็ทุกอย่าง เกิดขึ้นจากความรักค่ะ แล้วก็